สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45นะครับเรามีรถดีรถสวยนะครับคัดสรรไว้ให้ลูกค้าเสมอนะครับก่อนอื่นนะฮะลูกค้าเก่าก็จะทราบนะครับว่าผมเป็นคนรีวิวคลิปสดนะฮะผมถ่ายวิดีโอ take เดียวนะครับลูกค้าจบไม่มีตัดต่อนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับรถผมได้มาสภาพแบบไหน ผมแค่ล้างสีและดูดฝุ่นนะครับแล้วมาทำคลิปวิดีโอให้ลูกค้าได้เห็นแบบสดๆ แล้วก็ชัดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับ SUV อีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Wish นะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ไม่มีโอกาสได้ออกป้ายแดงนะครับ วันนี้โอกาสของท่านมาถึงแล้วนะฮะเพราะว่าตอนซื้อป้ายแดงเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยนะครับลูกค้าคันนี้มีสลูปหลังคานะครับเป็นออโต้นะครับ ล้านกลางๆนะฮะล้านกลางๆนะฮะวันนี้เปิดราคาแบบสุดเร้าใจเลยนะครับ ผมเปิดราคาเลยนะครับลดราคาล้านกว่าบาทนะฮะผมขาย 165,000 บาทนะฮะเดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับกับ Toyota Wish นะฮะคันนี้ผมแจ้งลูกค้าก่อนนะครับรถบอดี้เดิมทั้งคันนะฮะรถแก้มเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับแก้มข้างแก้มหน้าฝากระโปรงหน้าท้ายไฟหน้าไฟท้ายเดิม 100%นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้เปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะครับเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วเป็นบล็อกเดิมนะครับลูกค้าจากเครื่อง 2.0 Q นะฮะ Limited นะครับคันนี้เปลี่ยนเป็น 2.4 แล้วนะครับเป็นเครื่องเดียวกับ Camry 2.4 นะครับลูกค้าเป็นเครื่อง Toyota นะครับดังนั้นคนที่ซื้อไปลูกค้าที่ซื้อไปใช้เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับเพราะได้ run เครื่องใหม่ run ระบบใหม่นะครับอายุการใช้งานของเครื่องก็จะใช้กันยาวๆนะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้มาชมบอดี้ภายรอบกันนะครับลูกค้านะฮะสีนี่สวยนะผมบอกก่อนนะครับคันนี้สีสวยทั้งคันนะฮะบอดี้เดิมนะครับตะเข็บเดิมที่ลูกค้าสังเกตดูนะ ขอบประตูเนี่ยชิดเลยนะฮะเพราะว่าประตูไม่เคยถูกแกะนะฮะเพราะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับกระจกเดิมทุกบานนะฮะกระจกเดิมโรงงานทุกบานนะฮะฟิล์มสวยรอบคันนะครับ ขอบยางประตูนะฮะผมจะพูดหลายคลิปเสมอนะฮะให้มาดูขอบยางประตูนะครับคันนี้ขอบไม่มีเปื่อยนะยางชั้น2ยังอยู่ครบนะฮะบางคันเนี่ยยางชั้น2ในฉีกหายไปแสดงว่ารถจอดตากแดดนะฮะแผงจิ้งหรีดนะลูกค้าบางคันเนี่ยยางคิ้วชั้น2แผงจิ้งหรีดนะหายไปนะครับแสดงรถจอดตากแดดคันนี้ยังอยู่ครบนะครับแผงจิ้งหรีดไม่มีบวมไม่มีเปื่อยไม่มีอ้านะฮะกระจกสลูปหลังคาขอบยางนะฮะยังสวยนะครับ ขอบยางยังสวยนะฮะกระจกยังบางนะฮะกระจกสวยมากนะครับ น้ำไม่มีซึมนะครับ ลูกค้าน้ำไม่มีซึมนะครับ ประตูแน่นทุกจุดนะครับ ประตูแน่นทุกจุดสีนี่บางเจี๊ยบเลยนะฮะ สีสวยมากนะฮะขอบเสากลางประตูนะฮะตั้งแต่บนยันล่างนะฮะองศาชิดมุมหมดนะครับ คันนี้ได้ใครได้ไปใช้เนี่ยผมบอกเลยเลยว่าคุ้มนะฮะคุ้มตั้งแต่งานบอดี้รถแล้วก็ได้ที่สำคัญนะฮะได้เครื่องวางใหม่ด้วยนะฮะ run ให้ระบบใหม่ให้นะครับ แก้มข้างประตูหลังสวยสียังบางนะลูกค้าชุดชายล่างสีสวยหมดนะครับ ได้เป็นสีดำในประตูแน่นทุกจุดนะฮะ ขอบองศาประตูนะฮะชิดมุมหมดนะครับไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับ ไม่มีเปิดไม่มีอ้าแม็ก สภาพถือว่าพอใช้ได้นะครับแม็กกับยางนะฮะสภาพพอใช้ได้นะครับ ถือว่าซื้อราคานี้ไปถือว่าคุ้มนะครับลูกค้า นะฮะได้ชุดแต่งอย่างลงตัวนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้ติดแก๊ส LPG แล้วนะครับประหยัดน้ำมันมากประหยัดแก๊สมากนะฮะใช้งานนะฮะกิโลละบาทกว่าๆนะครับ กันชนหลังชุดสเกิร์ตยังสวยนะครับขอบชิดองศามุมได้ปลายท่อสแตนเลสนะฮะแต่งมาอย่างลงตัวนะครับ ไฟท้ายจะเป็น LED แล้วนะครับรถเป็นปี 2004 นะครับลูกค้า เป็นปี 2004 นะฮะกระจกบางกริบเลยนะฮะสปอยเลอร์หลังก็ยังใหม่นะครับหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับลูกค้าเพราะว่ารถไม่เคยจอดตากแดดนะฮะรถอยู่ในร่มนะครับ ด้านหลังสวยมากนะครับกระจกนะฮะกระจกองศานี่ชิดทุกมุมเลยนะฮะชุดโครเมียมด้านหลังนี่ยังอยู่ครบนะฮะโลโก้โตโยต้าไม่มีลอกไม่มีด่างนะฮะ บางทุกจุดเลยนะฮะบางเจี๊ยบเลยนะครับ ถือว่าสภาพโดยรวมถ้าถามผมนะฮะผมว่าโอเคเลยนะครับกับสภาพนี้นะฮะแล้วราคาเร้าใจมากนะฮะ 165,000 นะฮะผมแจ้งลูกค้าทุกคลิปนะฮะว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะอยู่ไกลนะครับผมอยู่ติวานนท์45นะครับลูกค้าผมมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับขอร้องนิดนึงนะฮะทุกคลิปผมพยายามย้ำเสมอนะฮะลูกค้าอย่าต่อผมนะครับผมลดได้นิดนึงนะฮะลดได้ไม่เยอะนะฮะถ้าต่อผมเยอะเนี่ยให้ไปส่งเลยผมขายไม่ได้ผมไปไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมเน้นกำไรน้อยผมเน้น volume เยอะนะฮะเพราะว่าเดือนหนึ่งผมขายรถหลายคันนะฮะขายรถหลายคันนะครับลูกค้า กระจกบางมากนะฮะ ประตูฝั่งนี้ก็แน่นนะฮะประตูแน่นทุกจุดนะขอบชุดยางเนี่ยสวยทุกด้านนะครับ สวยทุกด้านนะครับ สีด้านเลยนะครับขอบไม่มีฉีกนะฮะ สีนี้บางเจี๊ยบเลย สีนี้เงาวิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเคลือบน้ำยาเคลือบฟิล์มแก้วให้อีกทีนะครับ ตำหนิมีแล้วนะครับมือเปิดประตูด้านหน้าซ้ายนะครับโครเมียมมีรอยนิดนึงนะฮะ แต่ไม่น่าเกลียดนะครับลูกค้าเดี๋ยวน้ำยาลูบให้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับนอกนั้นเสากลางประตูขอบองศาชิดมุมหมดนะฮะถึงล่างเลยนะครับ ประตูด้านหน้าก็ยังสวยนะครับ แล้วก็ชุดโครเมียมที่เป็นฝาครอบนะฮะของกระจกฝั่งนี้มีร่องรอยของการลอกนะครับนิดนึงนะฮะเป็นลายด่างงานนะครับนอกนั้นขอบองศาประตูชิดหมดนะฮะ สวยกริบเลยนะฮะ คิ้วซุ้มล้อนะฮะองศาได้หมดนะครับ ไฟหน้ายังไม่หมองนะครับยังโอเคนะฮะมีไฟตัดหมอกแท้โรงงานนะครับ มีไฟตัดหมอกแท้โรงงานนะฮะ กระจังหน้านี้ข้างล่างนี่ผมถอดไว้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับพอดีให้เด็กล้างห้องเครื่องนะครับ นะฮะ สวยกริบเลยนะครับคันนี้ผมล้างห้องเครื่องก่อนถ่ายคลิปนะฮะบางคันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ล้างนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับภายใน เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอหากุญแจก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ภายในนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลูกค้าสำหรับรถปี 2004 นะฮะแล้วที่สำคัญนะครับ ได้เป็น 7 ที่นั่งด้วยนะครับ ลูกค้า นะฮะ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ190,000นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่น่าจะไมล์ไม่ถึง190,000ครับลูกค้า เพราะว่าอันนี้สำหรับเครื่องยนต์เดิมนะฮะ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์ใหม่ไม่น่าจะถึงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าถามผมนะ ถ้าถามความรู้สึกผมเนี่ย คือรถที่เปลี่ยนเครื่องเนี่ย ผมซื้อไปใช้เองนี่ผมจะชอบนะฮะเพราะว่าเขาได้ระบบใหม่นะครับรันระบบใหม่นะฮะดังนั้นเครื่องใหม่มันต้องทนกว่าเครื่องเดิมอยู่แล้วนะครับ ถ้าถามผมนี่ผมชอบ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเครื่องแล้วไปข้ามสายพันธุ์อันนี้ผมไม่ชอบ รถโตโยต้าเปลี่ยนไปใช้นิสสันเนี่ยผมไม่เอานะแต่ถ้าเป็นโตโยต้าแล้ววางเครื่องบล็อกใหม่พัฒนาเครื่องให้ดีใหม่เงี้ยถ้าถามผมนะซื้อไปใช้นะผมชอบนะฮะภายในนะครับเบาะไม่มีแตกไม่มีฉีกนะฮะเพราะเบาะเนี่ยซ่อมชิ้นมาบ้างแล้วนะครับ นอกนั้นยังสวยนะครับพวงมาลัยหุ้มให้ใหม่แล้วนะครับ สวยกริบนะฮะ ชุดคอนโซลหน้านะครับ ถือว่ายังสวยนะครับ คันนี้มีจอมีเครื่องเล่นให้นะครับ หัวเกียร์ไม่มีลอกปุ่มปรับแอร์ไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีบวม ช่องแอร์ยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกช่องนะครับ บางคันได้มาช่องแอร์อยู่ไม่ครบนะฮะฝ้าเพดานถือว่ายังสะอาดนะฮะชุดสลูปยังทำงานนะครับ กระจกยังใสนะฮะคันนี้มีจอกลางให้นะครับ แต่ไม่มั่นใจเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนะฮะว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะเพราะยังไม่ได้เปิดเครื่องเสียงนะครับ คันนี้มีคู่มือให้นะครับ ลูกค้า มีคู่มือการใช้งานให้นะครับ แผงประตูไม่มีแตกไม่มีบวมไม่มีลอกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดพรมพื้นให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ฟอกนะครับพรมพื้นถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถปีประมาณนี้นะครับพรมพื้นถือว่าสะอาดนะครับ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ซื้อไปก็เอาไปใช้งานยาวๆได้นะครับ น็อตประตูไม่เคยแกะนะครับ ลูกค้าน็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะ สภาพยังสวยนะครับ ถือว่ากริบเลยนะฮะ แล้วก็ จริงๆอ่ะคานเนี่ยผมดึงดูหมดแล้วนะครับ ก่อนซื้อเข้านะครับ อันนี้ผมเปิดให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับ รอยเม็ดอาร์คอยู่เดิมแน่นอนนะครับ ไม่เคยหายนะฮะ นะครับ ไม่เคยหายนะครับ ประตูหลังฝั่งคนขับ พอดีฝนตกนะฮะไม่มีแตกไม่มีบวมนะลูกค้าหนังยังสวยนะครับ แล้วก็ชุดมือเปิดประตูที่เป็นลาย Kevlar นี่ยังสวยไม่มีลอกนะฮะเบาะหลังนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะฮะเบาะแถวที่2เนาะเบาะแถว2แล้ว Toyota Wish เนี่ยที่เป็นรถที่ขายดีนะครับ ก็เพราะว่า เวลาเราขึ้นนั่งเนี่ยลูกค้าลองสังเกตดูนะเขาเป็นรถที่นั่งสบายเนี่ยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยก็คือเบาะเขาจะอยู่ลึก เวลาผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปนั่งเนี่ยจะต้องก้มลงไปลึกๆ มันก็จะทำให้เขาปวดขานะดังนั้นน่ะ Toyota Wish ถึงเป็นรถที่ขายดีนะครับ เพราะว่าเป็นเบาะระดับเดียวกับสะโพกเรานะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดแน่นมากนะฮะ แน่นทุกจุดนะครับ ลูกค้านะฮะ ฝาท้ายแน่นมากนะครับน็อตไม่เคยแกะนะฮะ ฝาท้ายน็อตไม่เคยแกะนะครับ ลูกค้าแจ้งก่อนนะครับเพราะรถไม่เคยถูกจิ้มนะฮะยิ่งเบาะแถว3นี่ใหม่มากนะครับเบาะแถว3นี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้เสริมแอร์หลังให้แล้วนะครับ1ชุดนะฮะปกติ Toyota Wish เนี่ยจะไม่มีแอร์หลังให้นะครับคันนี้เจ้าของไปใส่มาให้แล้วนะครับเฉพาะชุดแอร์หลังก็มีหมื่นกว่าบาทแล้วฮะ ดังนั้นคนนั่งหลังก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นนะฮะ พรมพื้นดูเนี่ยฮะถือว่าสะอาดนะครับข้างในนี่ที่เก็บของนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะพลาสติกต่างๆเนี่ยไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับบางคันพวกเนี้ยมันถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วนะฮะ คันนี้ถือว่าโอเคนะฮะ แผ่นพับข้างนะฮะยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ ด้านท้ายนี่อยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะแผ่นพับข้างนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานยาวๆนะครับ ประตูหลังจริงๆอ่ะใหม่ทุกด้านเลยลูกค้า ร่องรอยแทบไม่มีเลยนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างแต่ถือว่าน้อยนะ ชุดโครเมียมเนี่ยไอชุด Kevlar นี่ยังใหม่นะฮะ ยิ่งเป็นชายพื้นเนี่ยลูกค้าบางคันเนี่ยรอยเต็มเลยนะฮะคันนี้ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านการใช้งานน้อยนะครับเบาะหลังสวยมากนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ซื้อไปนี่ใช้ยาวๆนะแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับลาย Kevlar ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะคอนโซลคันนี้ถือว่าสภาพยังโอเคนะครับผมได้มาบางคันในคอนโซลมีเปิดมีรอยขีดข่วนนะฮะคันนี้มีรอยขีดรอยกรอบรอยอะไรบ้างนะฮะแต่ถือว่าน้อยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ฮะมีรอยนิดนึงนะฮะ นะไม่น่าเกลียดนะครับ ลูกค้าไม่น่าเกลียดนะครับหาแผ่นหาของมาวางปิดก็มองไม่เห็นแล้วนะฮะ ไม่น่าเกลียดเบาะสภาพสวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ ผมสตาร์ททีเดียวติดนะครับลูกค้าเครื่องเงียบมากนะครับนั่งในรถนี่เสียงเครื่องแทบไม่ได้ยินนะ เครื่องเดินปกติเรียบกริบเลยนะฮะ นะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะฮะลูกค้านะครับเป็นเครื่องวางใหม่นะครับแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ใส่กันสะบัดเขาเรียกว่ากันโคลงนะฮะกันโคลงชุดหน้าให้แล้วนะครับรถเนี่ยวิ่งทำความเร็วเนี่ยเขาจะมีความเสถียรมากขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับ เครื่องสภาพสวยถือว่าสวยนะครับลูกค้าถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับแก้มข้างเดิมหมดนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะครับ แก้มข้างนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดิมหมดนะฮะ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นะ ฝากกดไลค์ติดตามนะครับแล้วก็รับชมนะครับลูกค้าที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ